คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ ร้อนว่ะ
เอาไอ้คิวเพื่อน
เอ้า
ไม่เจอกันตั้งนานเนี่ย นี่แกหลังจากเรียนจบอย่าบอกนะว่าแกมาเป็นคนขับรถเนี่ยนะ
เออ ก็ ก็แล้วไงอ่ะ ก็ ก็สบายดีอ่ะ
นี่เพื่อน มาทำงานกับฉันไหม ใส่สูทผูกไทนี่ ฉันกำลังจะไปเสนองานเว้ย ถ้าได้งานนี้นะรับรอง
งานอะไรของแกวะ
ขายยา
ฮะ ขายยา
อืม
เฮ้ย นี่ นี่อย่าบอกนะว่าแก
ไอ้บ้า ขายยาสีฟัน ฉันเนี่ยกำลังจะเอาโปรเจกต์เนี่ยไปเสนองานเพื่อขายต่างประเทศ ถ้าได้งานนี้สบายเออ ไปก่อนนะเริ่มสายเนี่ยแล้วนี่แกจะไปรับนายเหรอ
อ๋อ พอดีว่า
เออเอานี้ไปกินโอเคดูแลตัวเองด้วย
อะไรมันวะ โอ้ย
สินค้า ก็น่าสนใจนะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยด้วย ชื่อก็น่ารักดีค่ะ
ใช่ครับ ถ้าได้ส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยรับรองยอดขายดีแน่นอนเลยครับ
อืม ค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้ นโยบายของบริษัทของเราจะเน้นสินค้าสายมูนะคะ
อืมเหรอครับ แต่ยังไงก็ฝากคุณลี่พิจารณาด้วยอีกครั้งนะครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวขอตัวคุยธุระสักครู่นะคะ
ครับ
ล้างรถเสร็จหรือยัง ถ้าล้างรถเสร็จแล้วมารับฉันด่วน ฉันต้องรีบไปประชุมต่อ อะไรนะ ลางานอีกแล้วเหรอ ถ้าจะลางานบ่อยขนาดนี้ออกไปเลยไหม มันเสียเวลาฉัน เออ ยังไง วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันต้องรีบไปประชุมต่อ ขอตัวก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะนัดคุยกันใหม่ค่ะ
เออคุณลิลลี่ครับ คนขับรถที่อยู่ด้านนอกนั่นใช่คนขับรถของคุณลิลลี่ไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
คืออย่าไล่มันออกเลยนะครับ มันเป็นคนดีมากๆ เมื่อก่อนนะมันสนิทกับผมมากเลย ตอนเรียนก็เรียนเก่งกว่าผมด้วย แต่เป็นไงมาไงมันเป็นคนขับรถซะงั้น อย่าไล่ออกเลยนะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
คิวด้วยคิว
เฮ้ย
ไอคิว สรุปแกไม่โดนไล่ออกใช่ไหม
อ้าว ไล่ออกอะไรของแกวะ แล้ว งานที่แกไปเสนอเนี่ยผ่านปะเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่ะ นี่ถ้าฉันไม่ได้งานนี้นะไม่ได้โปรเจกต์นี้นะ สงสัยต้องกลับไปอยู่บ้านนอกแน่เลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย สนใจมา เป็นคนขับรถแบบกูปะวะ
ฮะไม่เลยว่ะแกก็ทำงานของแกดีๆอย่าให้เจ้านายแกว่าได้
เออ แล้วมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ก็มารอประธานบริษัทนะ เผื่อเขาจะเห็นใจฉันบ้างอ่ะ นี่ดูเหนื่อยๆนะ กินอะไรยัง มื้อนี้ฉันเลี้ยงเองไปป่ะ <laughs> วันนี้เริ่มไม่ค่อยว่างแล้วว่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนดีกว่าวันหลังค่อยเจอกันเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวงั้น
โอเค
วันนี้อันนี้ไปก่อน เอานะอ่า เจอกันเจอกันเพื่อน
เออ
เออน้องครับ พี่ไม่ได้สั่งครับ
พอดีว่าเจ้าของร้านเขาโทรมาให้บริการคุณกิมอะค่ะ
เออผิดคนหรือเปล่าครับพอดีวันนี้พี่มารอคุณลิลลี่ครับ
คุณลิลลี่เหรอคะ วันนี้น่าจะติดประชุมบอร์ดผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักร้านก็จะปิดแล้ว
เหรอครับ <laughs> ของผมจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเพื่อน
อ้าว
เจอแกอีกแล้วว่ะ
นี่อย่าบอกนะว่า มารอประธานบริษัทตั้งแต่เช้าเนี่ย
อืม
คุณนะคุณ ไหนอะสัญญา ดูหน่อยดิ
แกจะดูสัญญาฉัน แกจะดูรู้เรื่องเหรอ
นี่ ฉันน่ะเรียนเก่งกว่าแกนะเว้ย จำไม่ได้ไง
โอ้โหว่ะ อ่ะนี่
โปรเจกต์แกนี่ ดีนะ แต่ว่า แพ็กเกจมันยังไม่เข้ากับการตลาดของบริษัทเลยว่ะ ถ้างั้นเอา จิม
กิมคะ คุณกิม คุณกิมคะ นี่ค่ะ
นะครับ
โปรเจกต์ก็ดีนะคะ ยินดีกับคุณฮากริมด้วยนะคะ หวังว่าบริษัทคุณกับบริษัทของเราจะสามารถร่วมงานกันได้ยาวๆ อ่า แนน ท่านประธานเราไปไหน
ท่านประธานโทรมาบอกว่ากำลังมาค่ะ รถเสีย วันนี้คนขับลาอีกแล้วค่ะคุณลี่
ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอให้ไล่คนขับรถคนนี้ออกไปแล้วรับพนักงานใหม่เข้ามา แล้วเลือกคนใหม่มาขับรถแทน
ค่ะ
เธอไม่เข้าใจเหรอ
ค่ะคุณลี่
เออคือคุณลิลลี่ครับ อย่าไล่เพื่อนผมออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตักเตือนมันให้ ไอคิวอะครับ
คิวน่ะเหรอคะ
ครับ คิวมันเป็นเพื่อนรักของผม ถึงแม้ว่ามันจะ ช่างมันเลยครับ เดี๋ยวผมไปเตือนมันให้ครับ
โอเคค่ะ งั้น วันนี้ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ เอ่อ การเซ็นสัญญาขอเป็นช่วงบ่ายแล้วกันนะคะ พอดีดิฉันนัด ประชุมบอร์ดของต่างประเทศนะคะ ดิฉันขอตัวก่อนค่ะ
ครับได้ครับผมรอได้ครับ คิวได้คิว ไอ้คิว ทำไมแกไม่ตั้งใจทำงานวะ แกรู้ไหมเนี่ย ว่าแกกำลังจะโดนไล่ออก
ก็ให้มันมาไล่ออกดิใครอยากกล้าวะ
อะไรของเองเนี่ย
อ๋อ อ่ะเนี่ย สัญญาของแก
สัญญาอะไรวะ
สัญญาธุรกิจซื้อขายห้าปี แล้วทีเนี้ยแกก็มีตังค์มาเลี้ยงข้าวฉันได้แล้วเว้ย
จริงเหรอวะเพื่อน
เออ รีบเซ็นเดี๋ยวเจ้านายกูเปลี่ยนใจอีก
เอ๊ะ เพื่อน นี่แก
แกไม่ได้ถามอะไรเลยเนี่ย
แล้วคุณลิลลี่ล่ะ
คุณลิลลี่น่ะ เมียฉันเองเว้ย ส่วนบริษัทเนี้ยน่ะก็เป็นบริษัทของฉัน พอดีว่าตอนนั้นคนขับรถมีปัญหา ฉันน่ะไม่ใช่คนขับรถ
โห นี่แกได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ ฉันดีใจด้วยนะ
คุณฟิล์มคะ คุณรู้ไหมคะ เพื่อนของคุณเนี่ยเขาบินไปต่างประเทศด่วนเลยนะคะ เพื่อไปเสนอสินค้าของบริษัทของคุณ เขาบอกว่าเป็นบริษัทของเพื่อนรักเขาอะค่ะ ปกติ ขยันทำงานที่ไหนนะคะ
เอาคุณแต่ ผมก็ล้างรถนะ วันนี้ได้เจอเพื่อนทั้งทีเนี่ย เราต้องฉลองกันหน่อยเว้ย โอเคป่ะเดี๋ยวนี้เลี้ยงเองแต่ตอนเนี้ยลองท้องก่อน โอ้น้ำลายสอโอ้โห หิวก็ไม่บอกท่าทางหิวนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ มีตังค์เปล่าวะ พอดีไม่มีเดี๋ยวไปกดมาใหม่